ตรงนั้น
รถไฟ
เนี่ย ชื่อยาย่า
อิงติงมาตีทำไมเนี่ย
อะไรเนี่ยก็ตบมาแล้วให้คนนี้ชื่อชมพู่ ทั้งสองคนเป็นพี่น้องกัน
นะ
อุตส่าห์ตบแมลงให้ ส่วนหนูอิงติง นี่พี่สาวหนูชื่ออองตอง แม่หนูขายผัก ส่วนแม่พี่ชมพู่กับพี่ยาย่าก็ขายผักอยู่ตลาดเดียวกัน จริงๆ หนูว่าอยู่ใกล้กันเกินไป
แครอทนี้ขายยังไงครับ
แครอทสดมาก กองละ20 บาทจ้ะ
กองละ20
จ้ะ
น้องน้องร้านเจ้10 บาทจากขาดตัว10 บาทเท่านั้น10 บาท
กว่าเจ๊ให้9 บาทเอาไปเลยค่ะ9 บาท
น้อง
9 บาท
ร้านที่มีเหลืออยู่4หัวแสดงว่า
9 บาท 9 บาท 9 บาท
น้องครับเดี๋ยวครับ ใจเย็นบริการปอกบริการหั่นบริการทำทุกสิ่งอย่าง
พัดลม
มาเลยครับมาเลยครับ
เย็นครับเจ๊
เดี๋ยว
นั่นแหละค่ะทำให้แม่เราไม่ถูกกันเท่าไหร่ ก็เลยทำให้เราไม่ชอบกันไปด้วย
พอพอพอหยุดแถวตรง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่ายลูกเสือสำรอง ที่สนุกที่สุดในโลก นั่นก็คือ ตองติงโชว์แคมเปญ พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว ตามครูมาเลย
เย้
ก่อนอื่นที่จะลงสนาม ครูมีน้ำมันปลาเบนไซรัปมาแจกให้ทุกคนกิน นี่
น้ำมันปลาหนูไม่กิน หนูกินแต่น้ำมันหมูอ่ะ
จริง
ใช่ไหม
ฉันเนี่ยนะ จะต้องกินตับ ตับ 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 เฮ้ตับ ตับ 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 เฮ้ตับ ตับ ตับ
เฮ้ยพอแล้ว หมดเวลา พวกเธอสองคนไม่กินไม่เป็นไรกูจะให้คนที่อยากกินกิน
อร่อยมากเลยนะรู้ไหมปลา
อร่อย
เพราะอะไรครูถึงให้กินเบนไซรัปรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
เพราะว่าน้ำมันปลาเบนไซรัปมี DHA เข้มข้นถึง 70%สูงกว่าท้องตลาด 6 เท่า และยังมีวิตามิน A D E และ B รวมอีกด้วย
โอ้
มีแบบซองด้วยนะ ไหนใครอยากได้
หนูค่ะ
นี่ นี่แบบซอง
ขอบคุณค่ะ
ถึงเวลาแล้วที่แต่ละหมู่จะต้อง present ชื่อหมู่และท่าประกอบ เริ่มได้
ไปแป๊ะโอ๊ย
พวกเราหมู่เก๊กฮวยค่ะวันนี้เราจะมาร้องเพลง
ไป
เก๊กฮวยค่ะ
พร้อมนะ5 6 7 8เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่เอาไว้ในตู้เย็นอองตองก็ผ่านมาเห็นเล็กๆก็ผ่านมาเห็นแล้วเปิดตู้เย็นดื่มน้ำเก๊กฮวยช้างแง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 งช้างแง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 ง
โอ้โหปรบมือเลย หมู่ต่อไป
เพลงฮิปโปค่ะ
ไป
เฮิปเฮิปเฮิปฮิปโป
และฐานนี้ คือฐาน หาปลา หาปลาในน้ำ ทุกคนจะต้องหาปลาให้ได้2 ตัว
สอง
ทีมไหน ทีมละ2 ตัวทีมไหนหาเจอก่อน ทีมไหนหาเจอก่อนทีมนั้นคือผู้ชนะ
คือผู้ชนะ
เริ่มได้
หาไม่เจอเลยอ่ะเจอเหมือนกันอ่ะเฮ้ยเจอแล้วไหนไหนไหนไม่ใช่แล้วเอาเหรอปลาไปหาต่อดิค่ะ ไม่ได้อ่ะ ขนาดนี้
เฮ้ยเจอแล้ว ปรากฏว่าเป็นหิน
อะไรเล่นอะไรเนี่ยฮะ
ก็เจอเนี่ย
ปลาอะไรนี่มันรองเท้าแล้วจะรีบทำไมล่ะก็มันคือรองเท้าโอ้ยแล้วจะเจอไหมเนี่ยน้ำก็ขุ่นขนาดนี้ดูเสื้อสิ
เราไม่มีเลยอ่ะ
เราไปแกล้งคนนี้กันก่อนไหม
เออเอาดิเฮ้ยจริงจริงจริงเอาแบบนี้ไหมเดี๋ยวเราแกล้งนะว่าตรงเนี้ยมีปลาเยอะพอเราได้จังหวะปุ๊บเราก็
10 ตัวเลย
บอกแล้วผลักตกน้ำเลยโอเคนะ
เฮ้ยตรงนี้เฮ้ยตรงนี้ปลาเยอะมากเลยอ่ะโอ้ยปลาเยอะมากเลยอ่ะ ไหนไหนไหนมาดูดิ
อุ้ยปลาอยู่ไหน
ไหนไหนไหน
ไหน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 
ตรงไหนอะ ตรงนั้นอะ กลับมาเลยนะกลับมาเลยนะกลับมา
จริงๆหาไม่เจอ
โอ้ยอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
จริงๆเราไปหาเร็วๆเร็วขึ้นไปเร็วๆจริงๆมันจะหมดเวลาแล้ว
เฮ้ยพี่เจอพี่เจอปลาแล้วนี่ไงนี่ไง ปรากฏว่าเป็นใบไม้
ไปเลยตรงนู้นเดินไปเลยเดินไปเลยนะจริงๆอ่ะ อะไรก็ไม่รู้
ระวัง
จริง
นี่ไงพี่อองตองน้ำมันปลาเป็นไซรัป
ทำไมอ่ะ อ๋อ ก็คือตรงนี้ใช่ไหมมันไม่มีปลาใช่ไหม
ใช่
อ๋อ มันก็เลยเป็นน้ำมันปลาเบนไซรัป
ใช่
โห ฉลาดนะเนี่ยจริง
แค่เราไปหาต่อกันจะหมดเวลาแล้วเนี่ย
ๆไปเราเร็ว เราพี่ด้วย
เฮ้ยอิงติง
ไหนไหน
นี่ไง
เออเจอแล้วน้ำมันปลาเบนไซรัป
งั้นเราไปกันเถอะป้า
โอ้ยชมพู่หาไม่เจอเลยอ่ะ
นี่ดีไป
ไม่เจอเลยอ่ะเราต้องชนะให้ได้นะ ต้องชนะให้ได้นะ
ใช่ไงเราต้องชนะไง ไม่มีเลยเจอหรือเปล่า
ไม่เจอ
ทั้งหมดแถวตรง วันทยาฮัท ไหนทีมไหนเจอปลา
หนู
เอาปลามาให้ครู และนี่คือการหาปลาในน้ำนั่นก็คือเบนไซรัปทีมที่ชนะได้แก่ทีมฮิปโป
อะไรอ่ะ
เขาโกงอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเด็กๆทุกคนนะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเจอกันที่ฐานต่อไปโอเคนะ
ดูสิตรงนี้มีปลาด้วยดูสิ ขี้โกงมากใช่ไหมขี้โกงมากใช่ไหมขี้โกงมากใช่ไหม อยู่นะ ไม่เลยขี้โกงใช่ไหม ขี้โกง มานี่เลยมานี่ โกงนะเป็นไง เป็นไงล่ะวายวายวาย
ฐานนี้ จะเป็นฐานสกัดดาวรุ่ง ฐานนี้จะทดสอบสายตาความว่องไวและความแข็งแรง กติกามีอยู่ว่า
ว่า
ทุกคนจะมีลูกโป่งอยู่คนละหนึ่งลูกผูกที่ข้อเท้า หมู่ไหนที่สามารถทำให้อีกหมู่เนี่ย มีลูกโป่งแตกหมดก่อน ลูกโป่งแตกหมดก่อนก็คือแพ้หมู่ไหนที่ยังคงรักษาลูกโป่งได้อยู่หมู่นั้นก็จะเป็นผู้ชนะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว รับไป
จริงๆทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ กินง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
น้ำมันปลาเบนไซรัปอร่อยมากรสผลไม้รวมกินง่ายสร้างให้ก็ไม่แบ่งหรอกแร่
เฮ้ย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  อีกแค่
และทีมที่ชนะ ก็คือ ทีมฮิปโป
เกียร์อ่อนให้นะไม่ต้องมาพูดเลย
แพ้แล้วอย่ามาโม้ค่ะ
เด็กๆใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นเราไม่ได้มีแค่ฐานนี้ เพราะครูจะมีฐานทดสอบการกิน นั่นก็คือฐานกินวิบาก กติกามีอยู่ว่า ทุกคนจะต้องผ่านด่านไปให้ครบทุกด่าน ครูมีทั้งหมด 1 2 3 4 4 ด่าน โดยด่านที่ 1 ทุกคนจะต้องล้างหน้า ใช่ ด่านที่ 2 ทุกคนจะต้องหาเหรียญที่อยู่ในจานด้วยการเป่าแป้ง
เอาแล้วแป้งไม่ติดนะ
และฐานนี้ห้ามใช้มือโดยเด็ดขาด ทุกคนจะต้องเอามือไขว้หลัง ด่านถัดไปต้องกินส้มให้หมดลูกและด่านถัดไปกินแตงโมแล้วก็วิ่งเข้าเส้นชัย
แกะเปลือกยังไงอะ
แกะเปลือกใช้มือได้
โอเค
และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปประจำที่เลย และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว
พี่เบนน้องเบน
เข้าที่
พวกเรามาแล้วพร้อมจะออกไป
ระวัง
1 2 3 4 1 2 3 go เบนไซรัปเบนไซรัป DHA 70% เบนไซรัปเบนไซรัปได้วิตามินเต็มที่เบนไซรัปเบนไซรัปเพิ่มเติมโอเมก้า 3 เบนไซรัปเบนไซรัปผลไม้ happy เบนไซรัปเบนไซรัปชูบีดูบีดูมาเบนไซรัปเบนไซรัปไปสิไปด้วยกันนะเบนไซรัปเบนไซรัปชูบีดูบีดูมาเบนไซรัปเบนไซรัป 1 2 3 go สายตาปิ๊งปิ๊งมองโลกสวยๆและสดใส เรียนรู้ได้เยอะเพราะเธอฉลาดและฉับไว ต้องกินเยอะๆจะได้มีแรงผจญภัย ร่างกายแข็งแรงจะกลัวอะไรไปท่องเที่ยวกันในโลกกว้างใหญ่เรียนรู้ว่าโลกสวยงามมากมายเท่าไรตอนนี้เลยนะพร้อมลุยจะไกลหรือไกล พร้อมจะพาเธอไปพร้อมจะพาเธอไป yeah DHA 70% เบนไซรัปเบนไซรัปได้วิตามินเต็มที่เบนไซรัปเบนไซรัปเพิ่มเติมโอเมก้า 3 เบนไซรัปเบนไซรัปผลไม้ happy เบนไซรัปเบนไซรัปชูบีดูบีดูมาเบนไซรัปเบนไซรัปไปสิไปด้วยกันนะเบนไซรัปเบนไซรัปชูบีดู
และผู้ชนะในฐานกินวิบากก็คือทีม
เขาโกง
โกงมากเลยตัวเองแพ้ขนาดนี้แล้ว
ก็โกงอ่ะ
ครูอองตองอิงติงขี้โกงอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เขาจะโกงได้ยังไงครูก็ดูอยู่ตาม เดี๋ยว ผู้ปกครองมาผู้ปกครองมาเดี๋ยวครูจะให้เราทั้งสองหมู่เนี่ยคุยกันว่าทำไมทีมนี้ถึงชนะทำไมทีมนี้ถึงแพ้
เพราะว่าโกงไง
เดี๋ยวครูมานะเดี๋ยวครูไปหาผู้ปกครองแป๊บนึงนะ คุยกันคุยกันนั่งคุยกันดีๆนั่งคุยกันดีๆ
ไม่ได้โกงซะหน่อยหรอกก็ตัวเองกินชาตอนฉากแต่ตอนโกงตอนแตงโมเองอ่ะ
ไม่ได้โกงไม่ได้โกงไม่ได้โกงโกงปะเนี่ย
อองตองบอกมาเลยนะว่าทำไมถึงชนะตลอดเอาก็พวกเราชนะเพราะเรานี่กินนี่ไงเบนไซรัป
เบนไซรัปเนี่ยนะ
ใช่
ลองชิมดูไหมล่ะกินง่ายอร่อยด้วยรสผลไม้รวมพี่อองตองกับอิงติงกินหลังทานอาหารทุกวันเลย
โหขอลองชิมได้ปะ
ได้
อร่อยหาซื้อได้ที่ไหนอะ
ไม่ยากเลยหาซื้อได้ที่วัตสัน 7-Eleven หรือร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
หรือหาซื้อออนไลน์ได้ที่
Line Official Account @Nutrimaster
ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ
พอจัดไปเลยครับลูกพี่
เด็กๆคุยกันถึงไหนแล้วเนี่ย
นิดหน่อยค่ะ
โอเค เดี๋ยวครูจะถามคำถามวัดกึ่งกันสักหน่อยดีกว่า
โอ้ย
ครูจะปล่อยไปกินข้าวเลย
หนูค่ะหนูหิวแล้วค่ะ
ยาเมื่อกี้เรายังไม่ยอมกินแตงโมยังเอาหน้าจ้ำแตงโมอยู่เลย อ่ะ เรามาฟังกันที่คำถามแรก ปลาอะไรขี้เกียจ
หนู ลง
เอาปลาวานค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันชอบวานไงไม่ชอบทำเอง
เฮ้ยฉลาดนะเนี่ย
ข้อที่สอง คาถาอะไรช่วยประหยัดค่าโทรศัพท์
พุทโธค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะวันพุธห้ามโทรวันอื่นค่ะ
ข้อนี้ปราบเซียน มดอะไรกัดเจ็บที่สุด
บอสทรยศ
เฮ้ย
มีทรยศเฮ้ยถูกแล้ว
ข้อสุดท้าย พระอะไรมีหนวด
หนูค่ะ พระนะเจ๊
เฮ้ย
พระนะจ๊ะ
มาเข้าค่ายวันเดียวอ่ะทำไมเก่งกันจังเลยคะ
ก็ไม่ใช่เพราะครูหรอกค่ะแต่เป็นเพราะเบนไซรัปค่ะ
นี่เบนไซรัป
ใช่เลยค่ะแม่วางใจเบนไซรัปเพราะว่าช่วยบำรุงสมองและสายตาเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ
อีกทั้งยังมีกระบวนการผลิตที่เป็นมาตรฐานเดียวกับการผลิตยาอีกด้วยนะครับ
พกง่ายพร้อมทานได้ทุกที่
ใครๆเขาก็กินเบนไซรัปกันทั้งนั้นแหละมีดีไม่ต้องพูดเยอะ
เราอยากฉลาดไม่เห็นจะยากเลยเบนไซรัปตัวเดียวจบ
อย่าลืมทานน้ำมันปลาเบนไซรัปหลังรับประทานอาหารทุกวันนะคะ
เสริมพลังเบนไซรัปเพราะเป็นแบรนด์ที่โตมากับเด็กรุ่นใหม่อย่างแท้จริง